ธุรกิจการค้าแป้งมันกับธุรกิจการท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยมันต้องใช้จินตนาการแต่เรื่องของการขายแป้งมันกับการขายประเทศไทยให้คนมาซื้อประเทศไทยนี่มันต่างกันนะ นโยบายเร่งด่วน เรื่องที่3ที่กำหนดไว้ นโยบายเร่งด่วนเรื่องที่3ที่รัฐบาลจะทำในกรอบระยะ กลาง และระยะยาวนั่นคือรัฐบาลจะผลักดัน การสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งมาตรการที่กำหนดไว้ อย่างชัดเจนมีอยู่เรื่องเดียว นั่นก็คือ ฟาสแทร็ก วีซ่า ซึ่งผมถือว่า ยังไม่เพียงพอครับ ถ้ามีประการนี้ประการเดียวก็คือการทำวีซ่าแบบรวดเร็ว ที่รัฐบาลจะผลักดันมาเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้เนี่ย จะไม่เพียงพอต่อการเร่งสร้างรายได้จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่เราจะต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องหลัก คำว่าเป็นเรื่องหลักหมายถึงว่าเป็นเรื่องหลักที่จะสามารถนำรายได้เข้ามาในประเทศ มากกว่าการพาณิชย์ มากกว่าการส่งออกไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม หรือ ภาคเกษตรกรรม เรื่องการท่องเที่ยวจะเป็นการสร้างรายได้หลักให้กับประเทศ ในสภาพของรัฐบาลปัจจุบัน ที่เข้ามาสานต่อรัฐบาลอดีตของประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ถ้ายังปล่อยให้โครงสร้าง ทางเศรษฐกิจและอำนาจรัฐ ยังเดินไป แบบเดิม ผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือรัฐราชการที่เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆจนกระทั่ง ประชาชนเสียเวลา หมดเวลาไปกับการหายใจทิ้งแต่ละวันแต่ละวันของผู้มีอำนาจตัดสินใจนั่นคือรัฐบาล นี่ต้องพูดกัน ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ ดังนั้นนโยบายเร่งด่วนเรื่องที่3นั่นคือ การสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้เป็นรายได้หลักของประเทศนั้นเนี่ย จะต้องเป็นนโยบายที่สำคัญที่สุด ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีท่องเที่ยวก็เป็นโควต้าของกำนันป๊อซึ่งส่งลูกสาวของท่านเนี่ยมานั่ง และผมก็ต้องย้ำอีกนะครับว่า ไม่ได้ประมาทฝีมือ ไม่ได้ด้อยค่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนใหม่ ซึ่งเป็นลูกของกำนันป๊อซึ่งย้ายมาจากภูมิใจไทยมาอยู่พรรคเพื่อไทยธุรกิจหลักของเขาก็คือโรงแป้งมัน แถวคอนบุรีแถวเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา ไม่ได้ประมาทฝีมือครับ เพราะคนที่ทำธุรกิจ ในการ ส่งแป้งมันไปขายต่างประเทศนั้นเนี่ย ก็ต้องมีความเข้าใจการค้า การพาณิชย์ ระหว่างไทยกับ ยุโรป ระหว่างไทยกับจีน ระหว่างไทยกับอินเดียและระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา น่าจะรู้ character ของชาวยุโรป รู้ character ของ ชาวจีน รู้ character ของชาวอินเดีย หรือแม้กระทั่ง character ของชาวอเมริกัน วัฒนธรรมความเป็นอยู่การต้องการความต้องการของคนเหล่านี้ซึ่งเป็นคนสี่กลุ่มใหญ่ ที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะต้องมุ่งไปหาเขา นั่นคือจีน อินเดีย ยุโรป และ สหรัฐอเมริกา นี่คือคนสี่กลุ่มใหญ่ในโลก ที่รัฐบาลหากมีนโยบายในการผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว จะต้องพุ่งเป้าไปหา ประชาชนในชาติเหล่านี้ในสหภาพยุโรป ประเทศจีน ประเทศอินเดีย และ สหรัฐอเมริกามีสี่กลุ่มหลักนี่แหละครับหนีไม่พ้น แต่สิ่งที่เกิดความวิตกกังวลขึ้นก็คือ ธุรกิจการค้าแป้งมันกับธุรกิจการท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นเนี่ย มันต้องใช้จินตนาการ มันต้องใช้วิสัยทัศน์ มันต้องใช้แรงจูงใจ ที่ต่างกันมากนะครับ ขายแป้งมันก็คือเอามันสำปะหลังมาทำเป็นแป้งแพ็คใส่ถุงแล้วไปเจรจาส่งไปที่ท่าเรือในยุโรปบ้างท่าเรืออัมสเตอร์ดัมท่าเรือปารีสก็แล้วแต่นะครับท่าเรือฝรั่งเศส หรือไปที่อังกฤษ หรือข้ามฟากไปที่จีนไปที่อินเดียหรือไปที่สหรัฐอเมริกา นั่นคือการขายแป้งมัน แต่เรื่องของการขายแป้งมันกับการขายประเทศไทยให้คนมาซื้อประเทศไทยนี่มันต่างกันนะ ต้องใช้จินตนาการต้องใช้วิสัยทัศน์ต้องใช้แรงบันดาลใจที่ต่างกันมาก ซึ่งต้องบอกความจริงครับว่าผมยังไม่เห็นเรื่องวิสัยทัศน์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของท่าน เพราะท่านเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ก็ยังฝากความหวัง ดังนั้นผมจึงต้องฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว และฝากไปยังนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินว่าจะต้องแก้มรดกบาปของประยุทธ์จันทร์โอชาในเรื่องที่หนึ่งก่อน และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต่อนโยบายเร่งด่วนข้อที่3ที่รัฐบาลจะแถลงต่อรัฐสภาในวันที่ 11-12 กันยายนนั่นคือรัฐบาลจะผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กลายมาเป็นรายได้หลัก